ถ้าดูบอลไทยลีกแล้วยังไม่สะใจ
Get the f out of here! Give a penalty! It was outside the box!
ลองมาเล่นด้วยตัวเองดูไหม
Yep, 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 yep!
ไทยลีกจับมือกับเกม eFootball จัดเต็มทุกนักเตะ ทุกสโมสรในไทยลีก ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมฟุตบอลที่เหมือนจริงที่สุด ผ่านมือถือทั้งระบบ iOS และ Android รวมถึงคอมพิวเตอร์ พี ซี และเครื่องเกม PlayStation และ XBOX พร้อมสานฝันในการเป็นนักกีฬาอาชีพให้กับทุกคน ที่จะทำให้คุณได้โอกาสในการเป็นนักกีฬา e-sport ของสโมสรฟุตบอลจากไทยลีก ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ ด้วยการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ eFootball Thailand Next Gen เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้น ติดตามรายละเอียดและสมัครได้แล้วทาง e league thailand dot com